จะได้มีรูปคู่กัน ครบทุกอย่างเราก็ขยายเลนส์ได้
เห็นไหม
ดูก่อน
ไป
ดูอีกทีนึง
ก็เดินมาดิ หนึ่งวัน
นิ่งๆไว้นิ่งไว้
เห็นไหมนี่ไง
นี่
สวย
ไหน ผมไม่ได้กล้องไง
กล้องไอโฟน
เลยไม่รู้เลย
กล้อง
กล้องก็หลายตังค์แล้ว เดี๋ยวเรา360องศาหน่อยสิ เดี๋ยวทุกคนเอาวิดีโอ360องศานะครับพร้อมบอกเลยครับ ถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเรา
อันนั้นเครื่องบินเปล่า
อันนั้นเครื่องบินเปล่าแต่ไม่ได้ถ่ายเราใช่ไหมถ่ายข้างนอกใช่ไหม
ถ่ายหมดเลยครับ
ถ่ายหมดจะเห็นหมดเลยพี่เป็น360องศา
อ๋อ
แล้วผมจะได้รูปตอนไหน
เดี๋ยวตัดต่อแล้วส่งไปครับ
ต้องได้รูป
โอเค จะลองกล้าสักลูกนะ
เนี่ยพอมองไปนี่ขาอ่อนมือไม้อ่อนหมดเลย
ใช่